เมื่อเราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงหนทางพระนิพพานกันทุกๆคนนะจ๊ะ ให้นั่งขัดสมาธิเดี๋ยวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ขึ้นมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ หลับตาให้ พอดีพอดีนะสบายสบาย ในระดับ ขนตาชนกันนะพริมพริม อย่างนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรา ทั้งเนื้อทั้งตัวนะ ให้มีความรู้สึก ผ่อนคลาย แล้วก็ทำใจของเราเนี่ยให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ให้คลายความผูกพัน ในทุกสิ่ง ทั้งสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย คนสัตว์สิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง การศึกษาเล่าเรียน เรื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ปล่อยวางความผูกพันหมดนะจ๊ะ ความคิดคำนึงทุกอย่าง โดยพิจารณาถึงความเป็นจริงของสรรพสัตว์ และสรรพสิ่งทั้งหลาย รวมทั้งตัวของเรานี้ด้วย พอมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ไปสู่จุดสลาย ผุพังกันลงไปทุกวัน แล้วก็ยัง ห้ามไม่ได้ ไม่อาจต้านทานได้ กับความเสื่อมความสลาย ของร่างกายของเรา เสื้อผ้าอาภรณ์ ที่อยู่อาศัย ยวดยานพาหนะ ทรัพย์สมบัติ คนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงาน ล้วนไปสู่จุดสลาย ต้นหมากรากไม้ภูเขาเหล่ากา แม้แต่โลกใบนี้ สักวันหนึ่งก็ไปถึง จุดสลายที่เรียกว่ากัปวินาศ นี่คือความ เป็นจริงความจริงแท้ ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่เราจะต้องนำมาพิจารณา ควบคู่กับ ภารกิจในชีวิตประจำวันนะจ๊ะ เพื่อเราจะได้ ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะชีวิตนั้นน่ะ มีเวลาช่วงสั้นๆในยุคนี้ สำหรับการเกิดมา ทำพระนิพพานให้แจ้งแสวงบุญสร้างบารมี ดังนั้นน่ะ เราก็จะได้ใช้ เวลาของชีวิตที่มีจำกัดนี้เนี่ย ให้เกิด ประโยชน์ อย่างยิ่งสามอย่าง ตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประโยชน์สุขในปัจจุบัน ประโยชน์ในอนาคตหลังจากละจากโลกนี้ไปแล้ว มีชีวิตใหม่ ในเทวโลก แล้วก็ประโยชน์อย่างยิ่ง คือขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป ไปสู่อายตนะนิพพาน โดยเฉพาะช่วงสั้นๆนี้เนี่ยที่เราจะปฏิบัติธรรมเนี่ย เราจึงจะต้อง ทิ้งทุกอย่าง แล้วก็ปล่อยวางทุกสิ่ง ทำใจของเรากลับมาหยุดนิ่งๆ นุ่มๆเบาๆ สบายๆที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ด ในกลางกายของเรานะจ๊ะ ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เนื้อจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ หรือจำง่ายๆว่าอยู่ในบริเวณแถวกลางท้อง ในระดับที่ เรามั่นใจว่าเหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะ ตรงตำแหน่งนี้สำคัญมาก ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ เพราะว่าเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่นของตัวเรา รวมทั้งเป็นต้นทาง ไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ถ้าเริ่มหยุดใจอยู่ที่ตรงนี้ ทุกพระองค์ไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียว นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วน โดยไม่ได้ทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะ ใจท่านจะหยุดนิ่งๆนุ่มเบาสบาย พอถูกส่วนใจก็ตกศูนย์เข้าไปข้างใน เหมือนเรานั่งเครื่องบินแล้วตกหลุมอากาศ ไปสู่สุญญากาศนั่นแหละ แล้วก็มีดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ เกิดขึ้นที่กลางกาย อย่างเล็กเท่าขนาด ดวงดาวในอากาศ อย่างกลางก็ขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญ อย่างใหญ่ขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน เป็นดวงใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้ว ไม่มีตำหนิเลย ใส บริสุทธิ์ สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ ในคืนวันเพ็ญ คือเย็นตาเย็นใจ ใจก็เบิกบานแช่มชื่น ธรรมดวงนี้เป็นธรรมดวงแรก ความบริสุทธิ์เบื้องต้น ที่ท่านเรียกว่า ดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือดวงปฐมมรรค และหลังจากนั้นท่านก็หยุดใจนิ่งไปเรื่อยๆ ก็เห็นไปตามลำดับ เห็น กายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม มันซ้อนๆกันอยู่ ทำหน้าที่คนละอย่าง แต่อยู่รวมกัน เช่นเห็นกายมนุษย์ละเอียดซ้อนอยู่ในกายมนุษย์หยาบ กายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียด กายรูปพรหม ซ้อนอยู่ ในกลางกายทิพย์ กายรูปพรหมซ้อนอยู่ในกลางกายรูปพรหม กายธรรมโคตภู ซ้อนอยู่ในกลางกายรูปพรหม กายธรรมโสดาบันซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโคตภู กายธรรมพระสกิทาคามีซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมโสดา กายธรรมพระอนาคามีก็ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามี กายธรรมพระอรหันต์ก็ซ้อนอยู่ในกลางกายธรรมพระอนาคามี เห็นไปตามลำดับอย่างนี้ มรรคผลนิพพาน จึงอยู่ภายในตัว ของท่าน และของเราทั้งหลายด้วย เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ย เราก็จะได้นำใจของเรากลับมาหยุดนิ่งอยู่ภายใน ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย โดย กำหนดบริกรรมนิมิต ขึ้นมาในใจนะจ๊ะ นึกถึงภาพองค์พระธรรมกายประจำตัว ได้จารึกชื่อของเราเอาไว้ที่ฐานองค์พระ องค์ที่เราได้สร้างเพื่อนำไปประดิษฐานที่มหาธรรมกายเจดีย์ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนา อย่างน้อยเป็นพันปีนะ นึกเอาไว้ที่กลางกาย เป็นองค์พระสีทองใส สีทองนะจ๊ะ หรือบางคนนึกได้ใส เป็นแก้วเป็นน้ำแข็งเป็นเพชรก็ได้นะจ๊ะ นึกนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆหรือบางคนคุ้นเคยกับการนึกถึง เพชรสักเม็ดหนึ่ง กลมรอบตัว ใสๆบริสุทธิ์ อย่างนี้ก็ได้นะจ๊ะ ให้นึก อย่างเบาๆสบายๆ ธรรมดาธรรมดา คล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคย แต่ว่าจะไปเค้นภาพ หรืออย่าไปควานหาภาพนะจ๊ะ ให้นึก เหมือนนึกภาพดอกบัวดอกกุหลาบ ภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวอะไรอย่างนั้นนะ นึกธรรมดาอย่างนั้น ซึ่งมันก็ ชัดบ้างไม่ชัดบ้าง ชัดน้อยมาก ชัด มากบ้างอะไรเงี้ยนะจ๊ะ แล้วก็ค่อยๆประคองใจของเรา เพื่อใจเนี่ยกลับมาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็ยึดบริกรรมนิมิตตรงนี้ อย่างเบาๆสบายๆ ใจเย็นๆพร้อมกับประคองใจด้วยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆให้สม่ำเสมอ บริกรรมภาวนา ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนาสัมมาอรหัง เราก็จะต้อง ตรึกนึกถึงดวงใส หยุดอยู่ในกลางดวงใส หรือตรึกนึกถึงองค์พระนะจ๊ะ หยุดอยู่ในกลางองค์พระ จะสีทองสีใส เป็นเพชรก็ได้ ประคองใจกันไปอย่างเนี้ย จนกว่าใจจะหยุดนิ่งนะจ๊ะ ส่วนสำหรับผู้ที่ ทำได้ในระดับหนึ่ง คือใจนิ่งได้ในระดับหนึ่ง เห็นดวงใส หรือเห็นองค์พระ ใสๆ ก็ให้ ฝึก ขยาย แล้วก็ย่อ อย่างสบายๆนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นองค์พระหรือดวงใสๆแล้วก็ฝึกตรงนี้ไปนะ ฝึกขยาย ย่อ อย่างสบายๆใจจะได้ ละเอียดใสๆทำมันเหมือนเราเล่นกีฬา แต่เป็นฌานกีฬา นึกองค์พระนึกถึงดวงใสๆที่ เราเห็นได้ชัดอยู่ในกลางท้องเรา และฝึกขยายฝึกย่อ ฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างเนี้ย ทำซ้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 ำไป จนกว่าจะชำนาญ หรือเราจะนิ่งอย่างเดียวก็ได้ นิ่งกลางดวงใส นิ่งกลางองค์พระใสๆ จะนิ่งในนิ่งนุ่มเบาสบาย อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนลงไปเรื่อยๆ อย่างเบาๆสบายๆ เหมือนเราลงลิฟต์อย่างนั้นนะ จะเคลื่อนเข้าไปข้างใน อย่างสบายๆ ดูองค์พระไป ดูดวงใสๆไป ที่เราเห็นชัดแจ่ม กระจ่างที่กลางกายนะจ๊ะ แล้วก็ฝึกดูไปตรงกลางตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นองค์พระ ซ้อนๆกัน องค์พระในองค์พระ ดวงในดวงอย่างนั้นนะ ซ้อนๆกัน อยู่ภายใน ซึ่งจะทำให้ใจของเราเนี่ยใส สะอาด บริสุทธิ์ แล้วก็ละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในสุดก็จะเข้าถึง พระรัตนตรัยในตัวนะจ๊ะ เช้านี้อากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสเย็นสบาย เหมาะสมที่ลูก ผู้มีบุญทุกคน จะได้ประกอบความเพียรให้แกร่งกล้า อย่างถูกหลักวิชา ให้สมกับที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์มาพบพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ก็ให้ตั้งอกตั้งใจประกอบความเพียรกันไป ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ